สวัสดีครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับ วันนี้มาเอาใจสาวก Nissan tida นะครับ Nissan tida อันนี้คือ จะล้างแอร์และ เจาะใส่กรองแอร์นะครับเดิมที กรองแอร์ จะไม่มีมานะครับ Nissan tida ให้ดู เดิมๆก่อนนะครับเดิมๆจะไม่มีมานะครับ นี่นะครับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ นะครับจะปิดมานะครับจะปิดมา เดี๋ยวเราจะทำการเจาะใส่กรองแอร์นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงครับลืมเปิด นะครับ นี่นะครับNissan tida อันเดิมๆจะไม่มีกรองแอร์มานะครับมาดูกรองแอร์จากทางร้านนะครับ กรองแอร์จากทางร้านจะมี2ตัวให้ลูกค้าเลือกนะครับ แบบสำเร็จเลยนะครับแบบสำเร็จ นะครับเจาะและสามารถใส่ได้เลยนะครับตัวนี้จะราคาถูกหน่อย และแบบที่2นะครับจะเป็นฝาเหล็ก นะครับฝาเหล็กแล้วก็กรองแอร์แยกนะครับ กรองแอร์แยกนะครับ ราคาไม่แพงครับ หลักร้อยครับ สนใจใครขี่ทีด้า สอบถามได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ